สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาเงินวันละพันนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์เทคนิคเนอะวิธีการขายสินค้าในราคาที่สูงนะครับแล้วก็ขายสินค้าในกรณีที่มีคนตัดราคานะครับสินค้าที่มีความต้องการสูงๆนะครับแล้วมีคนเข้ามาตัดราคากันเยอะนะครับเรามีเทคนิคกันยังไงนะครับแล้วเราขายกันยังไงนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก่อนอื่นนะครับคนที่เข้ามาดูแล้วนะครับยังไม่เคยกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับผมด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับสินค้านะครับที่ผมจะมาแชร์ในวันนี้นะครับจะเป็นสินค้าโซลาร์เซลล์เนอะสินค้าโซลาร์เซลล์นะครับต้องบอกก่อนว่าสินค้าประเภทนี้นะครับเป็นสินค้าที่มีความต้องการสูงมากๆนะครับเพราะว่ากลุ่มลูกค้าที่จะซื้อของบน Facebook Marketplace นะครับเป็นกลุ่มชาวสวนชาวไร่ชาวนานะครับกลุ่มคนที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดเนอะมีที่อะไรเงี้ยครับก็สินค้าโซลาร์เซลล์นะครับจะมีความต้องการที่สูงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีความต้องการที่สูงมากๆนะครับก็ทำให้คนเนี่ยเข้ามาขายกันเยอะนะครับแล้วก็จะมีการตัดราคากันที่ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องรับมือยังไงนะครับกับการขายสินค้าประเภทนี้เนอะนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาแชร์กันให้ดูนะครับโอเคครับตัวนี้นะครับจะเป็นโซลาร์เซลล์35 วัตต์นะครับที่ผมขายนะครับถ้าใครเคยเห็นนะครับโอเคสินค้าตัวนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่ราคา 599 บาทนะครับแต่ใน Facebook Marketplace นะครับเจ้าอื่นขายอยู่ที่300 กว่าบาทบ้าง400 กว่าบาทบ้างนะครับราคาก็จะต่ำมากๆนะครับแต่ผมขายอยู่ที่ 599 บาทนะครับสินค้าตัวนี้นะครับผมขายมาแล้วประมาณ 6 เดือนนะครับตัวนี้ผมขายไปได้ 78 ตัวนะครับกำไรอยู่ที่10,000 กว่าบาทนะครับผมจะขายสินค้าราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็กำไรสูงนะครับสินค้าตัวนี้นะครับกำไรผมจะอยู่ที่ประมาณ200นะครับเพราะว่าต้นทุนมาเนี่ยประมาณ300 350นะครับถ้าเช็คจากราคาใน Shopee เนอะมันจะอยู่ที่ประมาณ300กว่าบาทนะครับ350ไม่เกินนี้นะครับแล้วก็ผมจะมาขาย599นะครับกำไรก็จะตกอยู่ที่ประมาณ200นะครับประมาณนี้เนอะค่าส่งเวลาผมส่งไปที่ลูกค้าเนี่ยค่าส่ง J&T ผมก็จะอยู่ที่ประมาณ15 บาทถึง20 บาทนะครับก็ค่าส่งมันถูกอยู่แล้วนะครับก็กำไรเน้นๆอยู่แล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับสินค้าตัวนี้นะครับผมขายช่วงแรกผมก็ขายราคานี้เลยเนอะไม่ได้มีการลดราคาเลยนะครับเพราะว่าหลักการของผมก็คือผมจะไม่ขายสินค้าที่ไม่มีกำไรนะครับผมจะไม่สนใจว่าลูกค้าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับแต่ผมขายแล้วต้องได้กำไรเท่านั้นครับถ้าขายแล้วขาดทุนผมจะไม่ขายทันทีนะครับสมมุตินะครับว่าถ้ามีออเดอร์ไหนที่เข้ามาเนี่ยแล้วผมขายแล้วมันขาดทุนเนี่ยผมจะไม่ขายทันทีนะครับเพราะว่าบางทีก็ต้องยอมรับว่าบางตัวเนี่ยผมคิดราคาที่มันผิดพลาดนะครับบางทีแอดมินเขาแจ้งมาเฮ้ยตัวเนี้ยมันขายถูกไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับมันขาดทุนผมจะไม่ขายทันทีนะครับโอเคสินค้าตัวนี้นะครับหลักการที่ผมขายได้ก็คือ1นะครับรูปผมถ่าย real ถ่ายจริงนะครับผมไม่ได้เป็นรูปที่เอามาจาก Shopee นะครับผมซื้อสินค้าจริงๆแล้วเอามาถ่ายรูปนะครับ2นะครับผมมีรีวิวการใช้สินค้านะครับมีคลิปวิดีโอการใช้สินค้าสินค้าจริงเป็นยังไงมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับแล้วติดตั้งยังไงนะครับนี่คือสิ่งที่ผมมีนะครับ3ร้านผมตอบไวตอบทันทีมีแอดมินตอบนะครับ4นะครับร้านผมเนี่ยพร้อมส่งทันทีนะครับเพราะว่าร้านผมเนี่ยส่งค่อนข้างไว นะครับก็อันนี้เป็นข้อได้เปรียบเนอะที่ทำให้ร้านผมเนี่ยมียอดขายเข้ามาอยู่ตลอดเวลานะครับ5ครับก็คือร้านของผมเนี่ยจะมีการโพสต์ขายอยู่ตลอดเวลานะครับทำให้สินค้าของผมเนี่ยถูกดันขึ้นไปอันดับบนอยู่ตลอดเวลาเนอะก็ประมาณ5ส่วนนี้นะครับก็จะทำให้สินค้าของผมเนี่ย สามารถขายได้อยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าร้านของผมเนี่ยจะขายในราคาที่แพงเนอะร้านคนอื่นนะครับอาจจะขายถูกเนอะแต่เขาไม่ได้มี ข้อเสนอที่ดีๆแบบผมนะครับร้านเขาอาจจะตอบช้านะครับร้านเขาอาจจะนานๆโพสทีอะไรเงี้ยครับหรือว่าร้านเขาเนี่ยส่งประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยก็จะทำให้ร้านของผมเนี่ยได้เปรียบนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่ลูกค้าซื้อเนี่ยลูกค้าเขาไม่ได้เข้ามาเพราะว่าราคาถูกอย่างเดียวเนอะบางคนอยากได้ของเร็วบางคนอยากได้เห็นรีวิวอย่างเงี้ยบางคนอยากได้ความน่าเชื่อถือนะครับก็ลองกันดูนะครับแต่ร้านผมเนี่ยจะไม่เอาเรื่องราคาเป็นหลักนะครับจะมีข้อเสนอทางด้านอื่นเนี่ยเข้ามาเสริมนะครับก็ประมาณนี้นะครับทำให้สินค้าของผมเนี่ยยังขายได้อยู่นะครับจริงๆผมก็ขายหลายวัตต์นะครับก็แต่หลักๆเนี่ยที่จะขายดีก็จะเป็น35วัตต์นะเพราะว่าราคามันไม่ได้สูงมากจนเกินไปนะครับก็ตัวนี้ขายไปได้แล้ว78ชิ้นนะครับอย่างล่าสุดวันนี้นะครับก็ขายได้1ตัวเนอะก็กำไร200แล้ววันนี้นะครับยังไม่รวมสินค้าตัวอื่นนะครับก็ถือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่คิดจะขายสินค้าที่ราคาค่อนข้างสูงเนอะแล้วก็มีคนอื่นตัดราคาอยู่ในตลาด Facebook Marketplace นะครับก็อาจจะเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะครับอย่างเช่นคุณขาย เป็นสินค้าที่ราคา500ขึ้นไปอะไรเงี้ยครับก็พยายามตอบให้เร็วนะครับพยายามโพสให้เยอะนะครับพยายามหาคลิปหรือว่ารูปรีวิวสินค้าเนี่ยที่เป็นรูปเรียวรูปจริงนะครับอันนี้ก็สามารถทำให้เราเนี่ยปิดการขายได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้เราได้เปรียบกว่าร้านอื่นๆเนอะร้านอื่นอาจจะเอารูปจาก Shopee นะครับแต่ร้านเราเนี่ยถ่ายจริงนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อได้เปรียบนะครับที่ผมใช้แล้วก็ใช้มาตลอดนะครับสินค้าราคาสูงของผมทุกตัวนะครับก็จะขายแบบนี้หมดเลยก็หากเพื่อนๆคนไหนอยากจะลองทำนะครับก็ลองทำตามดูแล้วกันนะครับก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ
ขอเลื่อนได้ไหมคะ วันอาทิตย์
ก็มันไม่ได้เป็นเทคนิคลับอะไรนะครับก็จะมาแบ่งปันนะครับแล้วก็ให้ดูผลลัพธ์กันนะครับว่าผมขายแบบนี้นะครับยอดขายมันก็ขายได้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าเราขายแพงแล้วเราจะขายไม่ได้เนอะในตลาดนี้นะครับขายแพงก็ยังขายได้อยู่นะครับโอเคนะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับมีข้อสงสัยนะครับหรือว่ามีคำถามนะครับก็สามารถสอบถามเข้าไปที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมว่างก็จะมาตอบแล้วก็หรืออาจจะทำเป็นคลิปใน
หนูว่างไหมเอ่ย เอ้ยวันเสาร์วันเสาร์ วันเสาร์
EP ถัดไปนะครับแล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะครับก็ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับผมด้วยละกันนะครับขอบคุณครับ
แล้ววันจันทร์ว่างไหมคะ